อรหัง
สังโวหาเรนะ โสจยัง เวทิตัพพัง ความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำ
The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to hell. You have to know, and you must know, life's in the cycle, cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณปู่ของลูก เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด มีอาชีพรับราชการตำรวจ ทั้งท่านมีเงินเดือนก็น้อย แต่ก็ยังชอบเสียเงินไปกับการดื่มเหล้า เมามาก็เอาปืนไล่ยิงคุณย่าเสียอีก บางครั้งคุณย่าต้องหลบอยู่ในส้วม เหม็นมากแต่ก็ต้องทน หลังจากปลดเกษียณจากตำรวจแล้ว ปู่ก็ได้มาเป็นยามอยู่พักหนึ่ง พอสังขารไม่ไหวก็หยุดอยู่กับบ้าน ตั้งแต่อายุแปดสิบกว่าๆเป็นต้นมา อายุยืน <laughs> ปู่จะนั่งอยู่แต่บนเก้าอี้ ทั้งกลางวันและกลางกลางคืน ตกดึกลูกหลานก็พยายามชักชวนให้คุณปู่ไปนอน ปู่ก็ยังไม่ค่อยจะนอน เวลาลูกเขาไปหาปู่จะคิดว่าเป็นผู้ร้าย ขณะอายุแปดสิบยังล็อกคอเฮดล็อกเลย แล้วตะโกนว่าผู้ร้ายมาแล้ว มาจับเร็ว ช่วงท้ายชีวิตปู่มีอาการตัวแข็ง หลังตั้งฉาก เป็นทรงเดียวกับเก้าอี้ ไม่สามารถขยับตัวได้ ต้องกินอาหารและถ่ายอยู่บนเก้าอี้ แต่ท่านก็ไม่แสดงอาการทรมานแต่อย่างใด จะนั่งนิ่งเฉยๆทั้งวันทั้งคืน การที่ปู่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทั้งวันทั้งคืนสะสมมาหลายปี ทำให้เกิดเป็นแผลกดทับที่แก้มก้นทั้งสองข้าง แผลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด หลังผ่าตัดในคืนนั้นปู่ก็เสียชีวิต เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว รวมอายุได้ตั้ง เก้าสิบหนึ่ง ปี อายุยืนจริงๆเลย คุณย่าของลูกเป็นแม่ค้าหาบเร่ หาบขายตั้งแต่บางเขนไปถึงตลาดบางบัวไกลนะจ๊ะไกล ตอนนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดก็ถูกทิ้งลงมาเป็นระยะระยะ คุณย่าบอกว่ากลัว กลัวอด <laughs> มากกว่ากลัวตาย อืม <laughs> วันหนึ่งคุณย่าได้แวะขายขนมให้บ้านหลังหนึ่ง พอพ้นบ้านหลังนั้นเพียงเล็กน้อยลูกระเบิดก็ตกใส่บ้านหลัง <laughs> ใส่ลงไปเลยทำให้คนที่ซื้อขนมย่าไปเมื่อกี้เนี่ย ตาย อืม <laughs> ย่าก็หันกลับไปมอง แล้วก็หาบขนมไปขายต่อ ย่ารอดพ้นจากระเบิดมาได้ แต่ว่ามาเสียชีวิตด้วยโรคชรา เมื่ออายุแปดสิบแปดปี อืม พ่อลูกหลังจากเรียนจบก็เข้ารับราชการในกรมป่าไม้ ทำงานได้สักระยะหนึ่ง <laughs> ก็ถูกแกล้งให้ต้องออกจากราชการ อันนี้แปลกดีเหมือนกัน หลังจากออกราชการได้เกือบปี จึงไป สมัครใหม่ ที่เดิมแหละ <laughs> ปรากฏว่า คราวนี้ได้ทำงานอยู่กรมป่าไม้เหมือนเดิม วันหนึ่งคุณพ่อได้ไปตีกาชักลากไม้ ชักลากไม้ในป่าแถวชลบุรี ไปเจอเด็กทารกแรกเกิด เออมันก็แปลกในชีวิตมนุษย์นะ เป็นลูกของคนงานทำไม้ แม่ของเด็กได้เสียชีวิตไปหลังจากคลอดแล้ว พ่อของเด็ก ชาวบ้านเราว่า เป็นคนขี้เมาเมาอีกแล้ว โอ้โห ตอนภรรยา ปวดท้องคลอด ก็ดื่มเหล้าเมา บอกว่าจะไปตามคนมาทำคลอด <laughs> ให้ภรรยา แล้วก็ หายไปเลย ตอนนั้นคุณพ่อยังเป็นโสด ยังเป็นโสดนะแต่เห็นเด็กแล้วก็เกิดความสงสารขึ้นมาจับใจ จึงรับมาเป็นบุตรบุญธรรม โดยฝากให้คุณย่าเลี้ยงให้ ต่อมาคุณพ่อไปที่โคราช มีลูกตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะ <laughs> ทีนี้เอาละตอนนี้ไปที่โคราชละ ขณะเดินอยู่ในตลาด ก็ได้เห็นนางเอก <laughs> เห็นผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่ง สวยซึ้ง เขาว่ามาอย่างนี้นะ จนคุณพ่อเห็นกับปิ๊งทันที เห็นเลยเดินตาม ตามไปจนถึงบ้านเลย คุณแม่เป็นคนสวยมาก มีอาชีพเย็บผ้าเลี้ยงดูคุณยาย คือ คุณแม่ของแม่ อยู่เพียงลำพัง อยู่กันสองแม่ลูก ใครที่จะมาจีบคุณแม่ ต้องผ่าน <laughs> การพิจารณาจากคุณยายก่อน ถ้าหนุ่มคนไหนไม่ถูกใจคุณยายก็จะถือใช้จะถือไม้ ขนไก่ ปัดโต๊ะไปเลยปัดปัดปัด ถ้าปัดปัดอย่างนี้ให้รู้ไว้ จะปัดอยู่แถวๆนั้นแหละ จนได้หนุ่มไม่มีโอกาสได้คุยกับลูกสาว ทั้งๆที่ไม่มีฝุ่นเลย จะปัดอย่างนั้นก็คือไล่นั่นแหละ แต่ท่านไม่พูดด้วยวาจา คุณพ่ออืม สอบผ่านด่านแรกได้ คือไม่เจอไม้ขนไก่ ไม่เจอไม้ขนไก่ของยาย แสดงว่ากระแสใจที่ท่านมีคุณธรรมที่รับบุตรบุญธรรมมาตั้งแต่เป็นโสด ด้วยความรักที่คุณพ่อมีต่อคุณแม่ แม้การเดินทางระหว่างกรุงเทพกับโคราชในสมัยนั้น จะมีความลำบาก แต่คุณพ่อจึงยอมเดินทางไปกลับ ระหว่างกรุงเทพโคราช เป็นเวลาหลายปี จนคุณแม่ยอมเลยยอมใจ แล้วก็ยอมแต่งงานด้วย แต่งเสร็จก็พามาอยู่ที่กรุงเทพจะมีลูกด้วยกันสามคน คือพี่ชายคนโตพี่ชายคนที่สองและตัวลูก ขณะตัวลูกอายุประมาณสองขวบคุณพ่อก็พาครอบครัว ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสระบุรี พอลูกอายุได้สิบห้าปี คุณพ่อก็ได้ย้ายไปรับราชการอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นโดยลำพัง ส่วนคุณแม่และลูกๆก็ยังอยู่ที่สระบุรี คืนหนึ่งเวลาสี่ห้าทุ่มคุณแม่ก็บ่นว่าปวดหัว มีอาเจียนสองสามครั้ง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆเลย แต่คุณแม่ก็ไม่ยอมไปหาหมอ จากนั้นก็เข้านอนหลับไป รุ่งเช้าลูกไปปลุกท่าน แต่ปลุกเท่าไหร่ท่านก็ไม่ตื่น จึงนำส่งโรงพยาบาลหมอวินิจฉัยว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้ว เพราะหัวใจหยุดเต้นในวัยห้าสิบสามปี หลังคุณแม่เสียชีวิตไปไม่นานคุณพ่อก็ได้รับฟังรายการธรรมะเพื่อประชาชน จากสถานีวิทยุที่จังหวัดขอนแก่น ในรายการมีการเอ่ยถึงเทปมงคลชีวิต ของพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโว คุณพ่อฟังแล้วชอบมากจึงดันด้นเดินทางมาด้วยรถบัสประจำทางจากขอนแก่น จนถึงวัดเพื่อมาซื้อเทปมงคลชีวิต พ่อเห็นวัดครั้งแรกก็ชอบทันทีเพราะวัดสงบสะอาด หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้มาวัดทุกอาทิตย์ต้นเดือนแล้วก็รับลูกมาด้วยทุกครั้ง เมื่อคุณพ่ออายุได้หกสิบกว่าๆก็เริ่มป่วยเป็นโรคหัวใจ เวลาเดินไกลๆจะหายใจไม่ออก แต่ก็ยังคงมาวัดตลอดไม่ยอมขาดงานบุญเลยแม้แต่ครั้งเดียว ต่อมาคุณพ่อเริ่มมีอาการน้ำลายยืดขาเดินได้เพียงก้าวสั้นๆและก้าวได้ช้ามาก หมอวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำท่วมสมอง จึงเข้ารับการผ่าตัดสมองแต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ปัจจุบันคุณพ่ออายุได้หกสิบแปดปี มาวัดไม่ได้แล้วค่ะ แต่ได้นอนดูได้แต่นอนดูรายการธรรมะจากดาวธรรม ไม่เป็นไรจ้ะดูต่อไปนะจ๊ะ พี่ชายคนโตของลูกตอนแรกๆเกิดก็เป็นเด็กปกติน่ารักมากผิวขาวอ้วน แต่พอขวบกว่าๆก็เริ่มชักเป็นระยะระยะ คุณแม่พยายามพาตัวไปรักษากับหมอทุกแขนงทั้งปัจจุบันและแผนโบราณ แต่ก็ไม่หาย อาการชักก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งหมอบอกว่าสมองได้ตายไปซีกหนึ่ง ทำให้แขนและขาด้านขวาพิการพออายุได้ประมาณสิบห้าปี ก็เริ่มมีเนื้อปูดออกมาที่ด้านนอกของจมูก ขนาดเท่าถั่วแดงถั่วเขียวก็ใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะ เนื้อนั้นโตแล้วก็แตกแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีก หมอบอกว่าที่เป็นโรคนี้เพราะสาเหตุเกี่ยวกับสมองไม่สามารถรักษาได้ อาการชักก็ยังคงมีเรื่อยมาอีกทั้งพี่ชายก็ไม่ยอมเดิน จะใช้ก้นถัดเอา เขาจะกลัวเท้าแตะพื้นมาก จะเขย่งเท้าหนีพื้นจนตัวเอียงแปลกทีเดียวนะจ๊ะ ทำให้คนพยุงต้องคอยรับน้ำหนักของพี่ชายทั้งตัว แม่ต้องล้มเพราะพี่ชายหลายครั้ง หลังจากคุณแม่เสียชีวิตแล้วลูกก็ได้ทำหน้าที่ พาพี่ชายไปโรงพยาบาล ลูกต้องยกพี่ชายขึ้นจากรถเข็น ยกข้ามธรณีประตู ซึ่งล้อรถเข็นไม่สามารถผ่านได้ จากการที่ต้องยกพี่ชายซึ่งตัวใหญ่กว่าลูกเกือบสองเท่าอยู่บ่อยครั้ง เป็นเหตุให้กระดูกสันหลังลูกเคลื่อนจากปกติ มีผลกับสุขภาพทำให้ลูกปวดศีรษะหมดแรงอยู่บ่อยๆพอพี่ชายอายุได้ประมาณยี่สิบสองปี เขาเริ่มทำร้ายตัวเอง จากการกัดแขนจนเลือดออก ทำได้ระยะหนึ่งก็เปลี่ยนไปข่วนหน้าให้เลือดออก บางทีก็ทุบกระจกจนแตกคงเครียด กระจกบาดเจ็บเลือดไหลเต็มไปหมด ปัจจุบันนี้เขาอายุได้สามสิบหกปีแล้ว ก็ยังทำร้ายตัวเองอยู่ แล้วก็อยู่ในความดูแลของพี่ชายบุญธรรม จำพี่ชายบุญธรรมได้ไหมจ๊ะที่พ่อไปได้ในป่านั่นนะ ตัวลูกเองเคยทำงานอยู่ที่ในกรมป่าไม้ที่สระบุรี และทำธุรกิจขายตรงควบคู่ไปด้วย วันหนึ่งลูกไปสัมมนาที่กรุงเทพก็จะเสร็จก็เกือบตีสอง ลูกจึงเดินทางกลับสระบุรีด้วยรถเมล์ ขณะลูกหลับสนิทอยู่เบาะด้านหลังรถ หลังรถเมล์นะจ๊ะ ก็สะดุ้งตื่น เพราะถูกโจรยกสร้อยออกจากคอ แต่ลูกไม่อยากมีเรื่องก็เลยเดินหนีโจร ปล่อยให้โจรยกสร้อยออกจากคอไป แล้วก็ไปนั่งเบาะด้านหน้ารถ จากนั้นลูกก็เห็นโจรไปเอาสร้อยของเหยื่อรายอื่นต่อไป ทีละลายทีละลายจะถึงหน้ารถ ที่ลูกหนีไปนั่งตรงนั้น ลูกก็เกิดอาการทนไม่ได้ จึงยืนขึ้นพูดกับโจร พูดกับโจรแบบไม่กลัว จะมากเกินไปแล้ว ทำอย่างนี้ได้ยังไง คือเอาไปเส้นเดียวก็พอแล้วเนี่ยนี่เอาหลายเส้นแล้ว นี่มันจะมากเกินไปแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไง ขณะนั้นลูกอายุได้ยี่สิบสามปีมีมีดคัตเตอร์เพียงอันเดียว แต่มีโจรสามคน โจรตอบกลับมาว่า เกี่ยวอะไรด้วย ลูกลืมไปว่าชาติโจรพูดดีๆพูดไม่ได้แล้ว ลูกเลยคิดขึ้นได้เลย ลุยด่าแบบไม่เลี้ยง ใน ในที่สุดโจรทั้งสามทนฝีปากลูกไม่ได้ก็ต้องยอมแพ้หนีลงจากรถไป พอโจรหนีลงไปแล้วทุกคนที่นิ่งอึ้งอยู่ตอนแรกก็เข้ามาชื่นชมยินดีกับ กับลูกใหญ่ว่า ทำได้ยังไงเนี่ย ทำได้ยังไง เมื่อปีสี่หกลูกจะป่วยบ่อย มีอาการหมดแรงบางครั้งแทบไม่ได้ไม่มีแรง แม้แต่จะหายใจก็เหนื่อยมาก แต่ยังไม่พอหน้าตาลูกมีสิวอักเสบขึ้นก้อนใหญ่มาก ขนาดลองสันนิษฐานสิว่าสิวใหญ่ขนาดไหน ถูกต้องจากขนาดลูกมะนาว แล้วจะสุกแตกออกมาเป็นหนองทำให้เกิดอาการเจ็บปวดมาก ตาก็จะเป็นกุ้งยิง <laughs> โดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนต่อหนึ่งครั้ง เป็นแต่ละครั้งจะปวดแทบลืมตาไม่ขึ้น เป็นหนองจนบางครั้งต้องไปกรีดเอาหนองออก แต่ช่วงหลังๆอาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับ คำถามช่วยกันจำนะจ๊ะช่วยกันจำบุพกรรมใดทำให้คุณปู่พึงพอใจนั่งบนเก้าอี้ทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลาหลายปี จนตัวแข็งตั้งฉากกับพื้นเป็นแผลกดทับ ต้องถูกผ่าตัด และเสียชีวิตเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว คุณปู่มีคตินิมิตเป็นอย่างไรตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ กรรมใดทำให้คุณย่าต้องมาเสี่ยงตายจากลูกระเบิด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ไม่โดนลูกระเบิดเพราะเหตุใดคะ คุณย่าตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ บุญใดทำให้คุณแม่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามมาก คุณแม่เสียชีวิตอย่างง่ายดายเพราะบุพกรรมใดคะ ตายแล้วไปไหน รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือไม่ กรรมใดทำให้คุณพ่อต้องถูกแกล้งให้ออกจากราชการอยู่เกือบปี แต่ก็สมัครเข้าไปใหม่ที่เดิม และได้อยู่จนเกษียณ บุพกรรมใดทำให้คุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจและ โรคน้ำท่วมสมอง จะมีวิธีการแก้ไขกรรมนี้หมดไปได้อย่างไรคะ คุณพ่อวิชัยบุญธรรมอดีตชาติเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไร จึงได้มาเป็นพ่อลูกกันอีก กรรมใดทำให้พี่ชายคนโตเป็นโรคชักและต้องพิการ แขนขาลีบไปหนึ่งข้าง สมองตายไปหนึ่งซีก มีเนื้องอกออกมาที่จมูกและชอบทำร้ายตัวเองมาถึงทุกวันนี้ ตัวลูกและพี่ชายคนที่สองมีบุพกรรมใดร่วมกับพี่ชายคนโต จึงเกิดมาเป็นพี่น้องกัน และต้องมาคอยดูแลพี่ชายคนโตซึ่งพิการทางสมอง ต้องเลี้ยงดูกันไปจนตลอดชีวิต ทำอย่างไรลูกและพี่ชายคนที่สองจึงจะหมดกรรมนี้ กรรมใดทำให้ลูกมีอาการหมดแรงมีสิวอักเสบเม็ดขนาดใหญ่ ขนาดลูกมะนาวขึ้นที่ใบหน้า แล้วก็เป็นตากุ้งยิงทุกๆ สองสาม เดือน เหตุใดลูกจึงเป็นคนกล้าดีเดือด กล้าที่จะสู้กับโจรสามคน แม้ลูกมีมีดคัตเตอร์เพียงด้ามเดียว กรรมใดทำให้ลูกตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นคะ ทำไมตัวลูกพี่ชายคนที่สองและพี่ชายบุญธรรมจึงอยู่เป็นโสดกันหมดคะ เราทั้งสามและคุณพ่อ เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยทำหน้าที่อะไรในยุคพระราชาองค์ที่ออกบวชคะ ได้เกิดหรือเปล่ายุคนั้น ลูกมีเพื่อนรุ่นน้องที่ร่วมสร้างบารมีด้วยกันคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร และเคยทำหน้าที่ ในหมู่ใดในหมู่คณะของพระราชาองค์ที่ออกบวช อ๋อไม่เกี่ยว
ร้อยเดียว
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันแช คุณปู่พึงพอใจนั่งเก้าอี้ทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลาหลายปี จนตัวแข็งตั้งฉากกับเก้าอี้และเป็นแผลกดทับ ต้องถูกผ่าตัดและเสียชีวิตเพราะ ในอดีตได้มีอาชีพคล้ายๆตำรวจในปัจจุบันนี้นะ คล้ายๆเป็นราชบุรุษ เมื่อจับผู้ร้ายได้แล้ว ก็ชอบมัดกับเก้าอี้ให้ทรมานเพื่อให้สารภาพ ผู้ต้องหาบางคนถูกมัดติดกับเก้าอี้ และถูกปล่อยให้อดข้าวอดน้ำเป็นวันๆ วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ คุณปู่ตายแล้ว ถูกเจ้าหน้าที่นำไปยมโลก ด้วยกรรมดื่มสุรา กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังไม่หมดกรรม ต้องทำบุญอุทิศไปให้อีกบ่อยๆนะจ๊ะ คุณย่าต้องมาเสี่ยงตายจากลูกระเบิด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่รอดจากลูกระเบิดได้เพราะ ในอดีตได้เคยอนุโมทนาบาป เพราะยังดีที่ กองทัพเมืองของตน ไปทำสงครามกับอีกเมืองหนึ่ง แต่ก็ไม่มีวิบากกรรมที่ไปฆ่าใครโดยตรง จึงทำให้อยู่ในสถานการณ์นั้นแต่รอดตายได้จ้ะ คุณย่าตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ด้วยบุญที่ทำตามประเพณีอยู่บ้าง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นทุกด้าน ให้ทำบุญอุทิศไปให้อีกบ่อยๆจ้า คุณแม่มีหน้าตาสวยงามเพราะ มีบุญช่วยทำความสะอาดปัดกวาดลานพระเจดีย์ มาส่งผลจ้ะ อย่างที่เราไปปัดกวาดลานธรรมนะ คุณแม่เสียชีวิตอย่างง่ายดายเพราะท่านหมดอายุขัยจ้า ตายแล้วก็เวียนเวียนอยู่ระยะหนึ่งที่บ้าน จนหมดความผูกพันกับครอบครัว ก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้ว จึงไม่อาจรับบุญที่อุทิศไปให้ได้จ้ะ คุณพ่อถูกแกล้งออกจากราชการเกือบปี แต่ก็สมัครเข้าไปได้ใหม่และอยู่จนปลดเกษียณเพราะ ในอดีตเคยรับราชการ และเคยแกล้งบีบลูกน้องให้เขาออกไปมาส่งผล แต่ก็มีบุญช่วยเหลือลูกน้องคนอื่นๆและสงเคราะห์ลูกน้องบริวาร มาส่งผล จึงกลับเข้ารับราชการใหม่ได้จ้า คุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจและโรคน้ำท่วมสมองเพราะ ในอดีตท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้แรงงานสัตว์ที่แก่มากแล้วทำงาน เช่นวัวแก่ควายแก่ จนมันทำงานไม่ไหว เมื่อมันทำงานไม่ไหวแล้วก็ได้เอามันมาฆ่า ทำเป็นอาหาร วิบากกรรมดังกล่าวนำมารวมส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา และปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ใหญ่ เช่นวัวควายนะ แล้วก็ทิศบุญกุศลไปให้กับสัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเอาไว้บ่อยๆนั่นจ้ะ คุณพ่อกับพี่ชายบุญธรรมมาเป็นพ่อลูกกันในปัจจุบันเพราะ ในอดีตก็ได้เคยเป็นพ่อลูกกันมา แต่ในชาตินั้นพี่ชายบุญธรรม คนนี้ชอบดื้อ เคยหนีออกจากบ้านไปช่วงหนึ่ง เพราะโกรธที่พ่อแม่อบรมสั่งสอน และทุกครั้งที่โกรธก็มักจะบอกว่า ชาติต่อไปจะได้มาเป็นพ่อเป็นแม่กันอีกเลย แต่ภายหลังก็มาขอขมา อีกทั้งมีบุญสร้างร่วมกัน บุญนี้จึงบันดาลให้คุณพ่อเห็นและเอ็นดู แล้วก็รับมาเป็นลูกอีกจ้า ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เหตุที่ทำให้มาพบพี่ชายบุญธรรมในสภาพที่ ไม่มีพ่อแม่แท้ๆคอยดูแลเพราะ วจีกรรมดังกล่าวนั่นแหละ ที่เวลาโกรธพ่อแม่ก็มักจะพูดว่าจะได้มาเป็นพ่อเป็นแม่ลูกกันอีกเลย มาส่งผล แต่ภายหลังได้มาขอขมาพ่อแม่ในชาตินั้น กับบุญที่เคยทำร่วมกันมาจึงทำให้มาอยู่ร่วมกันอีกดังกล่าวแล้วจ้ะ พี่ชายคนโต เป็นโรคชักและต้องพิการแขนขาลีบไปหนึ่งข้าง สมองตายไปหนึ่งซีก แล้วก็ชอบทำร้ายตัวเอง อีกทั้งกลัวพื้นไม่กล้าเหยียบพื้น เพราะ ในอดีตชาตินั้นเป็นนักเลงชอบดื่มเหล้า มาเมาแล้วก็ชอบไปชกต่อยชาวบ้าน ครั้งหนึ่งมีเรื่องทะเลาะกับขี้เมาอีกวงหนึ่ง ก็เลยเอาขวดเหล้าแบบโบราณหรือคนโทเหล้าเนี่ย ทุบฟาดไปที่ใบหน้า จนดั้งจมูกของเขาอักเสบ เมื่อเขาล้มลงไปแล้วก็จับหน้าเขาโขกไปกับพื้น จนหน้าและจมูกของเขาเละยับเยินเป็นแผลเรื้อรัง บางครั้งก็ทะเลาะคู่อริทำร้ายเขาจนพิการทางสมอง เหตุจึงทำให้เขา พิการแขนขาลีบสมองตาย มีหนึ่งซีกอีกนิ้วออกที่จมูกและชอบทำร้ายตัวเอง ทีนี้เราลองมาสันนิษฐานกัน ข้อนี้นะจ๊ะว่าแล้วทำไมกลัวพื้นไม่กล้าเหยียบ ครั้งหนึ่ง เคยทำโทษหลาน โดยขังไว้บนเรือนไม่ให้ออกจากเรือน โดยบอกว่าถ้าออกจากเรือนไปเหยียบพื้นเมื่อใด จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงนะ ในวิบากกรรมเนี่ย มาร่วมส่งผล บันดาลเกิดความรู้สึกไม่กล้าเหยียบพื้น จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่เคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้จ้ะ ตัวลูกและพี่ชายคนที่สองมาเป็นพี่น้องกัน และต้องมาดูแลพี่ชายคนโตซึ่งพิการทางสมองต้องเลี้ยงดูกันไปจนตลอดชีวิตเพราะ ลูกทั้งสามคนในชาตินั้นก็เป็นพี่น้องกันเหมือนชาตินี้ เมื่อพี่ชายคนโตได้มาขอเงินลูกทั้งสองเพื่อเอาไป ซื้อเหล้ากิน ลูกทั้งสองก็มักจะให้เงินไปด้วยความรำคาญบ้างด้วยความรักพี่น้องบ้าง วิบากกรรมนี้มาส่งผลให้ต้องมาดูแลพี่ชายคนโตนะ วิธีแก้ไขในตอนช่วงนี้ก็ได้แต่ว่าก็ต้องทำใจอะเนาะ นอกจากทำใจแล้วก็ต้องทำบุญ ทุกบุญจนตลอดชีวิต แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ เพราะพี่ชายคนโตคงจะไม่หายจ้ะ เนื่องจากยังมีวิบากกรรมอยู่ กรรมมันยังหนักอยู่ ระดับกลางๆระดับกลางๆอยู่ การที่ลูกต้องยกพี่ชายคนโตซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าถึงสองเท่าจนทำให้ตัวลูกกระดูกสันหลังเคลื่อนเพราะ กรรมในอดีตในสังคมเกษตรกรรมที่ลูกได้ไปเกิด ได้ใช้แรงงานสัตว์ให้แบกของที่มันหนักเกินไปกว่าที่สัตว์จะรับได้ จนสัตว์นั้นทุกข์ทรมานมากได้มาส่งผล ที่ลูกต้องมาดูแลคุณปู่ต้องทำความสะอาดคุณปู่ที่ถ่ายเลอะเทอะเพราะ เป็นบุญใหม่ของลูก ที่จะได้สงเคราะห์ญาติผู้ใหญ่ อีกทั้งเป็นบุญเก่าของคนคุณปู่ ที่ได้เคยสงเคราะห์ญาติในอดีตมาส่งผลจ้ะ ลูกมีอาการหมดแรงมีสิวอักเสบเม็ดใหญ่ขนาดลูกมะนาวขึ้นที่หน้า เป็น ตากุ้งยิงทุกสองสามเดือนเพราะ เพราะในอดีตชอบมัดสัตว์ส่งให้เขาฆ่า จึงทำให้หมดแรง และชอบพูดจาคนอื่นเสียหน้าขายหน้าอับอาย จึงทำให้เป็นสิวเม็ดใหญ่ขนาดลูกมะนาวขึ้นที่หน้า อีกทั้งชอบมองจับผิดคน และเล็งธนูเอาลูกในตาเล็งธนูเพื่อจะยิงสัตว์ที่ล่าเป็นเกมกีฬา หลายๆอันเลยแหละ จึงทำให้มันเป็นตากุ้งยิงทุกทุกสองสามเดือน ลูกเป็นคนกล้าดีเดือดกล้าที่จะสู้กับโจรสามคน แม้ลูกจะมีมีดคัตเตอร์เพียงด้ามเดียวเพราะ ติดนิสัยจากชาติที่เป็นผู้ชายเนี่ยมักไม่ชอบยอมใครง่ายๆลูกต้องไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเพราะในอดีตได้เคยไปสมน้ำหน้า เยาะเย้ยคนที่ไม่ชอบหน้ากันที่ถูกโจรจี้ มาส่งผล ตัวลูกพี่ชายคนที่สองพี่ชายบุญธรรมอยู่เป็นโสดทั้งหมดในตอนนี้ เพราะยังไม่เจอคนถูกใจ กับเบื่อหน่ายในการครองเรือนด้วยจ้า ทั้งสามคนและคุณพ่อ เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ บางทีก็เต็มที่ มีปิติฟังธรรมแล้วก็อยากประพฤติพรหมจรรย์ แต่พอห่างๆไปก็จะไปครองเรือน เบื่อเบื่ออยากอยากดังนี้เรื่อยๆเนี่ย จิตใจยังโลเล แต่ก็เคยบวชระยะสั้นกันมาจ้ะ ทั้งหมดนั่นแหละ รวมทั้งตัวลูกด้วย เพื่อนรุ่นน้อง ที่สร้างบารมีร่วมกันอยู่ ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง และก็แบบประเภทเบื่อเบื่ออยากอยากอย่างนี้เหมือนกัน เดี๋ยวก็เบื่อหน่ายในการครองเรือนเพราะว่าโอ้คนในอยากออกข้างนอกจากเข้าเลย เดี๋ยวก็เบื่อหน่ายในการไม่ครองเรือน ถ้าชาตินี้อยากประพฤติพรหมจรรย์จะต้องมุ่งมั่นให้เต็มที่ต้องมีกำลังใจสูง เพื่อจะได้เปลี่ยนแปลงผังเดิม มาเป็นผังใหม่ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.